สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Mad Money สามกรีดปลีดและปล้น เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อแม่บ้านหนี้สินท่วมหัว คิดการใหญ่ปล้นธนาคารที่ตัวเองทำงาน จึงหาแนวร่วมมาช่วยปล้นจนพวกเธอได้เงินมหาศาล ซึ่งมันเป็นเงินทรุดโทรมที่ธนาคารจะทำลายเลยไม่ถูกสงสัยอะไร แล้วเรื่องราวจะสนุกแค่ไหน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ คุณป้าบริดเจตเธอมีสามีที่มีชื่อว่าดอน พวกเขาขัดสนทางการเงินจนถึงขั้นประกาศขายบ้าน เพราะเป็นหนี้สินมหาศาลถึง สองแสนแปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ใช้จ่ายเกินตัวมาตลอดระยะเวลาหลายปี ทั้งกินทั้งเที่ยวอย่างฟุ่มเฟือย ไหนจะส่งให้ลูกสองคนอีก ซึ่งดอนก็ไม่มีที่ไหนรับทำงานแล้ว อายุอานามเขามากเกินไป บริดเจตก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะไปสมัครที่ไหน โทรไปที่ไหนก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งไป แม่บ้านที่คอยทำความสะอาดให้ก็เลยมาถามค่าจ้าง เนื่องจากไม่ได้มาหลายวันแล้ว บริดเจตนั้นก็พูดไปตามความจริงว่าไม่มีเงินให้ จึงอยากจะแลกเปลี่ยนไปทำความสะอาดที่บ้านของแม่บ้านสามสัปดาห์เพื่อแลกกัน แม่บ้านก็บอกว่าบ้านของเธอสะอาดอยู่แล้ว เธอต้องการแต่เงิน บริดเจตก็เลยมอบโถใบนี้ชดเชยให้ แม่บ้านก็เข้าใจและรู้สึกสงสารก็เลยแนะนำงานให้ ซึ่งมันดีมาก เธอนั้นก็อยากทำแต่ติดที่ว่าเธอมีคดีวางเพลิงเขาก็เลยไม่รับนั่นก็คือเป็นแม่บ้านที่ธนาคารกลางแห่งหนึ่งนั่นเอง วันแรกของงานหัวหน้าแม่บ้านก็แนะนำสิ่งต่างๆที่บริดเจตควรทำและไม่ควรทำ แน่นอนว่าธนาคารแห่งนี้เป็นธนาคารกลางจึงใหญ่มากๆ มีเงินเข็นไปเข็นมาไม่ขาดสาย ไม่มีหน้าต่างไม่มีพื้นที่ส่วนตัว ระบบความปลอดภัยคือสุดยอดมาก กล้องวงจรนี้ก็มีทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว บริดเจตมองกล้องนานเกินไป ผู้จัดการก็เลยมาเตือนเผื่อไม่ให้เธอคิดจะทำอะไรโง่ๆ ต่อมาหัวหน้าแม่บ้านก็พาเธอมาดูห้องห้องหนึ่งที่ซึ่งเป็นห้องทำลายธนบัตรที่ทรุดโทรมแต่อีกประเดี๋ยวโรงพิมพ์ธนบัตรจะส่งชุดใหม่มาให้ ซึ่งผู้ที่ทำลายนั้นก็คือผู้หญิงสันใหญ่คนนี้ เธอมีชื่อว่านีน่า เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่ง บริดเจตที่เห็นเงินถูกทำลายมากมายมหาศาลต่อหน้าต่อตา ก็อดที่จะเสียดายไม่ได้ ต่อมาหัวหน้าแม่บ้านก็มอบงานชิ้นใหญ่ให้ นั่นก็คือทำความสะอาดห้องน้ำนั่นเอง แล้วพอเลิกงานเธอก็กลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้า จึงระบายกับดอนว่าการเป็นแม่บ้านมันเหนื่อยกว่าที่คิด ซึ่งในขณะที่กำลังจะล้างจานก๊อกน้ำมันก็ดันพังซะอย่างนั้น เธอจึงเรียกดอนมาดูให้ ดอนเลยบอกว่าคงต้องเปลี่ยนใหม่มันพังจนซ่อมไม่ได้แล้วเธอก็เลยมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาซื้อก๊อกไปเปลี่ยนแต่พอเห็นข้าวของเยอะแยะมากมายก็รู้สึกอยากได้ซะจนหมดและพอเหลือบไปเห็นแม่กุญแจความโลภของเธอก็บังเกิดจึงคิดจะปล้นเงินที่เขาทำลายวันต่อมาเธอสังเกตว่าที่เครื่องทำลายของนีน่ามีแม่กุญแจและก็ลูกอยู่ที่นั่นด้วยเธอจึงรู้ดีว่านีน่ามีสิทธิ์ที่จะไขมันซึ่งลูกกุญแจทั้งหมดที่นี่จะมีอยู่สามดอกด้วยกันดอกแรกจะอยู่ในห้องคัดแยกธนบัตรส่วนดอกที่สองจะอยู่ที่ห้องตรวจราชการกรมธนารักษ์อยู่กับเจ้าหน้าที่เวผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานหน่วยสืบราชการลับมาสามสิบปีแน่นอนว่าดอกสุดท้ายนั้นอยู่ที่ห้องทำลายกับนีน่าหลังจากที่บริดเจตกลับมาบ้านเธอก็วาดแผนผังและก็วางแผนปล้นในคราวนี้ด้วยตัวของเธอเองต้องบอกเลยว่าคำนงคำนวณเตรียมการไว้เป็นอย่างดีแต่การปล้นครั้งนี้มันก็ใหญ่เกินตัวเกินกว่าที่เธอจะทำคนเดียวได้จึงต้องหาแนวร่วมซึ่งคนแรกที่เธอสนใจก็คือผู้หญิงเข็นรถขนเงินที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษชอบใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยขณะที่ทำงานหลังจากเลิกงานเป้าหมายรายต่อไปนั่นก็คือนีน่าบริดเจตจึงมาชวนคุยซึ่งๆหน้าไปเลยแน่นอนว่านีน่าไม่ขอเอาด้วยใครจะไปทำอู่ข้าวอู่น้ำของตัวเองอยู่แบบนี้มันก็เพียงพอแล้วถ้าว่าหลังจากที่มาถึงบ้านนีน่าก็ลังเลใจเนื่องจากลูกชายอยากเรียนที่ดีๆราคาแพงๆและมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกเพราะในเช้าวันต่อมาเธอเปิดล็อกเกอร์ก็ดันเห็นใบปลิวโรงเรียนชื่อเสียงโด่งดังมากมายก็แน่นอนมันเป็นฝีมือของป้าบริดเจตที่เอามายัดไว้นั่นเองจนทำให้นีน่ารู้สึกถึงความอยากความโลภก็เลยนัดคุยกับบริดเจตที่ห้องน้ำจนในที่สุดก็ตกลงที่จะเอาด้วยหลังจากเลิกงานพวกเธอก็มายืนรอแม่สาวขนเงินซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าแจ็คกี้เพื่อจะโน้มน้าวให้มาร่วมงานกันด้วยอีกคนเพราะเธอคือ key man สำคัญแต่ทว่าแม่นี่ก็ดันซุ่มซ่ามเต้นไปเต้นมากระเป๋าดันตกหล่นซะอย่างนั้นสองคนก็เลยต้องเข้าไปช่วยเก็บจึงได้เห็นเข็มฉีดยาบวกกับการเปิดประตูสุดพิสดารของแจ็คกี้จึงคิดว่าแม่นี่ติดยาชัวร์ทว่าพอนัดคุยกันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดแจ็คกี้เธอเป็นเบาหวานมาตั้งแต่เด็กๆจึงพกเข็มฉีดยาไว้นั่นเองซึ่งเธอก็ตกลงที่จะเข้าร่วมการปล้นครั้งนี้อีกด้วยหลังจากที่ปรึกษาหารือกันในที่สุดก็ได้สัญญาณการลงมือนั่นก็คือจะใช้นิ้วปาดไปที่คิ้วเช้าวันต่อมาบริดเจตก็ซ่อนแม่กุญแจไว้ที่เข็มขัดของเธอนั่นก็ทำให้สแกนร่างกายผ่านฉลุยเพราะสัญญาณที่มันดังทุกคนล้วนคิดว่าเป็นเสียงของหัวเข็มขัดจากนั้นเธอก็รีบนำมาเก็บไว้ในล็อกเกอร์แล้วพอถึงเวลาที่ต้องลงมือแจ็คกี้ก็ไม่เอาด้วยซะอย่างนั้นเธอรู้สึกกล้าๆกลัวๆเธอเลยถูกทั้งสองเทศนาให้ชุดใหญ่ในขณะที่อยู่ในห้องน้ำเธอก็เลยแก้ตัวไปว่ารู้สึกไม่ค่อยดีชอบกลชอบกลและต้องบอกเลยว่าลางสังหรณ์ของเธอมันช่วยไว้ในครานี้หลังจากเลิกงานวันนี้ธนาคารดันสุ่มตรวจพนักงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ให้ใครตั้งตัวได้ทั้งนั้นรอดมาได้เพราะว่าลางสังหรณ์ของแจ็คกี้แท้ๆวันต่อมาพวกเธอก็ส่งสัญญาณเริ่มเช่นเดิมซึ่งวันนี้แจ็คกี้ก็พร้อมที่จะลงมือบริดเจตก็ได้มาทำความสะอาดในห้องกรมธนารักษ์ที่ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เวผู้ถือลูกกุญแจดอกที่สองอยู่ในนั้นด้วยเธอฉีดน้ำยาทำความสะอาดใส่กระจกแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆหลบเข้าไปในมุมกล้องไปที่รถเข็นเงินหมายเลขสี่เเก้าสามเจ็ด จากนั้นก็แอบสลับกุญแจอย่างแนบเนียนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบรี่ที่ดูกล้องวงจรอยู่ณขณะนั้นก็เลยไม่ติดใจอะไรแล้วในขณะที่สวนทางกับแจ็คกี้ก็ได้บอกหมายเลขของรถคันนั้นแจ็คกี้ก็เลยมารับกับคุณเวคุณเวก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายล็อกกุญแจแล้วก็มอบรถให้ส่วนนีน่าเธอก็มาค้นขยะตามแผนบริดเจตก็ได้เขียนบอกเธอด้วยเช่นกันว่ารถสี่เก้าสามเจ็ดคือเป้าหมายพร้อมกับมอบแม่กุญแจของแท้ให้คือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่แบรี่แอบชอบนีน่ามาเนิ่นนานจึงแอบมองเธอผ่านกล้องวงจรทุกครั้งจนผู้จัดการต้องคอยมาบ่นให้ ขณะเดียวกันแจ็คกี้ก็ไขกุญแจจอมปลอมของบริดเจตแล้วก็ฉกเงินมาทีละก้อนทีละก้อนไว้ในถังขยะซึ่งเธอก็ทำขณะที่รอลิฟต์มารับบวกกับการเต้นของเธอแบรี่ที่ดูกล้องก็เลยไม่ติดใจอะไรและพอได้เงินจำนวนที่ต้องการเธอก็ล็อกเอาไว้ก่อนที่จะเข้าไปในลิฟต์ในลำดับถัดไปแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็นำมาที่ห้องทำลายเธอก็ยิ้มให้นีน่าบ่งบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนีน่าก็ไม่รอช้าเอากุญแจจอมปลอมออกแล้วก็เอาของจริงใส่เข้าไปจากนั้นก็ทำลายพวกที่เหลือเหมือนทุกวันที่ผ่านมา ส่วนเรื่องถังขยะก็เป็นหน้าที่ของบริดเจตผู้เป็นแม่บ้านแน่นอนว่าไม่มีใครสงสัยอะไรทั้งสิ้นพวกเธอก็เลยนัดเจอกันที่ห้องน้ำแล้วก็รีบนำเงินซุกเข้าตามตัวของแต่ละคนจนกระทั่งเลิกงานผู้รักษาความปลอดภัยทั้งหลายก็ค้นกระเป๋าเหมือนทุกๆวันแบรี่นั้นก็ยังคงแอบมองนีน่าไม่เลิกซึ่งนีน่าก็ได้เหลือบไปเห็นเงินที่โผล่มาจากขอบกางเกงของแจ็คกี้จึงทำท่าส่งสัญญาณเตือนหากแต่แม่นี่ก็มัวแต่เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีไม่ได้สำรวจตัวเองนีน่าก็เลยจำเป็นต้องชวนแบรี่คุยเพื่อยื้อเวลาทำให้แบรี่คิดไปไกลว่าเธอมีใจซะอย่างนั้นบริดเจตนั้นก็พยายามส่งสัญญาณบอกด้วยเช่นกันแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผลอยู่ดีไม่นานหลังจากนั้นผู้จัดการใหญ่ก็ออกมาจากห้องด้วยความร้อนรนทำให้แจ็คกี้เธอไหวตัวได้ทันจึงยัดเงินเข้าไปพวกเธอก็ล้วนคิดว่าต้องโดนแล้วแน่ๆหากแต่ผู้จัดการที่มองผ่านกล้องวงจรมาเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเงินจากขอบกางเกงของแจ็คกี้แต่ดันเห็นบริดเจตทำบัตรพนักงานตกหล่นเขาจึงหยิบมันมาให้เธอแล้วก็บ่นให้ชุดใหญ่ที่ดูแลไม่ดีเมื่อนีน่ารู้ว่าแจ็คกี้ยัดเงินเข้าไปแล้วก็ชิ่งหนีแบรี่ทำร้ายความรู้สึกเขาซะอย่างนั้นหลังจากนั้นพวกเธอทั้งสามก็มานับเงินจำนวนมากเกือบแสนดอลลาร์ที่บ้านของบริดเจตโดยจะแบ่งเท่าๆกันทว่าด้วยความดีใจจนเสียงดังดอนก็เลยเปิดประตูเข้ามาดูเขาถึงกับช็อกให้เมียไปเป็นแม่บ้านไม่ใช่ให้ไปปล้นเข้ามาในคืนนั้นก็เลยบ่นให้เธอชุดใหญ่เธอก็เลยให้เหตุผลว่ามันเป็นเงินที่ไม่เป็นทางการพวกเขากำลังจะทำลายจะดึงมันออกจากระบบและเธอก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้หนี้สินก็ยังท่วมหัวอยู่หลังจากนั้นก็กล่อมสามีจนต้องยอมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาดอนก็เลยยอมพาเธอมาฝากเงินที่ธนาคารจำนวนหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัยส่วนนีน่าก็สมหวังกับโรงเรียนใหม่ของลูกชายเธอหลังจากนั้นพวกเธอก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเนียนตาไม่มีใครจับพิรุธได้ทั้งนั้นจนได้เงินมามากมายเกินกว่าที่คนทั่วไปจะหาได้กระทั่งผ่านไปหกเดือนก็มาฉลองกันทั้งครอบครัวผู้ชายคนนี้คือสามีของแจ็คกี้เขามีชื่อว่าบ๊อบบริดเจตก็เลยเปิดหัวเรื่องก่อนเลยว่าควรทำต่อไปผู้เป็นสามีนั้นก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งควรพอได้แล้วซึ่งนีน่าก็เห็นด้วยกับดอนเท่านี้ก็น่าจะพอแต่ถ้าว่าทางแจ็คกี้กับสามีนั้นต้องการมากขึ้นเนื่องจากคู่นี้ใฝ่ฝันจะไปเที่ยวรอบโลก ทั้งสองเสียงที่แตกออกก็เลยเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตายทว่าสุดท้ายก็ต้องยอมการโน้มน้าวของคุณป้าบริดเจตเช่นเคยแต่นีน่าก็ตั้งกฎขึ้นมาห้ามทำตัวเด่นห้ามซื้อของแพงวันต่อมาขณะที่บริดเจตเช็ดถูห้องน้ำนีน่าก็ได้เห็นอะไรนูนๆบนนิ้วของเธอซึ่งปรากฏว่ามันเป็นแหวนเพชรที่มีราคาแพงมากๆบริดเจตแอบไปซื้อเมื่อคืนทั้งๆที่ตกลงกันแล้วด้วยความโมโหของนีน่าก็เลยถอนมันออกมาแล้วก็ทิ้งลงชักโครกซะเลย หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยหายวับไปกับตา หลังจากที่หายงอนกันแล้วบริดเจตก็โยนแม่กุญแจของแท้ให้กับนีน่าทว่าโยนมาตอนที่นีน่าไม่ทันตั้งตัวลูกกุญแจของปลอมในมือของเธอก็เลยตกเข้าไปในท่อระบายน้ำเปิดตู้เงินไม่ได้ถูกสงสัยแน่นีน่าเธอมืดแปดด้านคิดเลยไม่ออกแล้วเธอก็อยู่ที่นี่นานไม่ได้เดี๋ยวมันน่าสงสัยจึงออกไปทำงานต่อปล่อยให้ป้าบริดเจตแก้ปัญหาอยู่คนเดียวด้วยความฉลาดของคุณป้าจึงโทรไปหาสามีให้ไปบอกบ๊อบสามีของแจ็คกี้นำกุญแจสำรองดอกหนึ่งที่อยู่กับเขามาที่นี่ด่วนผลเป็นยังไงให้โทรกลับมาบอกละกันแล้วเธอก็รออยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานานจนผู้จัดการเริ่มที่จะสงสัย เมื่อดอนมาถึงที่ทำงานของบ๊อบเจ้านายบ๊อบก็ห้ามไม่ให้ใช้โทรศัพท์ตามกฎดอนจึงด่าทอว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของครอบครัวนะไอ้อ้วนจากนั้นก็ด่าฉีกหน้าลูกน้องแต่ละคนอย่างไม่เกรงใจจนหัวหน้าอับอายก็เลยต้องไล่บ๊อบออกบ๊อบไม่มีอะไรจะเสียแล้วจึงรีบโทรไปหาแจ็คกี้เพื่อจะนำกุญแจไปให้ส่วนทางนีน่าก็ทำงานชิวๆไปเรื่อยๆเพราะหากตู้นี้มันหมดตู้ต่อไปเธอก็เปิดไม่ได้แบรี่ที่จดบันทึกอยู่ที่นั่นก็เอะใจเพราะปกติเธอจะทำงานรวดเร็วมากส่วนทางบริดเจตที่ยังไม่ได้ออกมาจากห้องน้ำผู้จัดการก็ทนไม่ได้แล้วจึงต้องตามมาดูซึ่งก่อนที่จะเข้ามาในห้องน้ำดอนก็โทรมารายงานพอดีพอดีว่ากุญแจถึงมือแจ็คกี้แล้วเธอก็เลยใช้ประสบการณ์ความเก่าของเธอบนผู้จัดการสารพัดเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดที่พนักงานไม่ช่วยกันเลยทำเอาผู้จัดการถึงกับหวาดกลัวก็เลยต้องรีบออกไปหลังจากที่แจ็คกี้ได้ลูกกุญแจมาก็ไม่รอช้าจะเอาไปให้แต่พอลิฟต์เปิดออกก็ดันมีชายสองคนอยู่ข้างในซะอย่างนั้นเธอเลยหาเรื่องว่าไอ้หมอนี้มันจะจีบเธอเธอจึงโชว์แหวนแต่งงานให้ดูจากนั้นก็ขว้างลูกกุญแจที่ห่อหมากฝรั่งแปะไว้ที่ผนังลิฟต์แล้วเธอก็หนีไปทำเอาทั้งสองนี้งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวด้านนีน่าก็ต้องแกล้งไขกุญแจไปมาจนแบรี่ดูออกว่าเธอมีปัญหาจึงมาช่วยซึ่งก็แน่นอนกล้ามใหญ่แค่ไหนก็คงไขไม่ได้ในขณะเดียวกันป้าบริดเจตก็มาที่ลิฟต์เพื่อเอาลูกกุญแจเอาไปแล้วเธอก็บ่นให้สองคนนี้ที่ไม่รักษาความสะอาดทำให้ทั้งสองเวอร์ไปอีกรอบแล้วเธอก็รีบนำมาที่ห้องทำลายจึงได้เห็นว่าแบรี่พยายามไขกุญแจให้กับนีน่าเธอจึงบอกให้เขาเปิดคีย์การ์ดให้เพื่อจะได้เข้ามาทำความสะอาดแล้วเธอก็ใช้โอกาสตอนที่เขามาเปิดให้โยนลูกกุญแจให้กับนีน่าแล้วนีน่าก็เปิดออกมาได้ในที่สุดหากแต่แบรี่ก็เอะใจเปิดตู้ได้ทั้งทั้งที่ลูกกุญแจห้อยโหนต้นเต้นเนี่ยนะหลังจากที่ผ่านไปได้ด้วยดีบริดเจตก็โทรรายงานดอนสองหนุ่มที่รู้เช่นนั้นก็โล่งอกดอนก็เลยขอโทษเรื่องงานของบ๊อบซึ่งบ๊อบก็ชิวๆไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไม่ได้ชอบงานของเขาเหมือนกันแล้วพอเลิกงานแบรี่ก็มาดักรอนีน่าเพื่อต้องการคุยแน่นอนว่าเขารู้จึงมาเตือนด้วยความหวังดีหยุดซะเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปนีน่าก็เลยนำข่าวนี้มาบอกทั้งสองพวกเธอก็เลยถกเถียงกันว่าจะเอายังไงต่อดีและพอบริดเจตรู้ว่าแบรี่แอบชอบนีน่าเธอก็เลยคิดง่ายๆเลยว่าให้นีน่าไปอ่อยเพื่อให้เขามาเป็นพรรคพวกด้วยต้องบอกเลยว่าคุณป้านี้ร้ายจริงๆแจ็คกี้นั้นก็เลยเสริมเข้าไปอีกโสดมาตั้งเจ็ดปีควรมีเซ็กได้แล้ว นีน่าก็เลยต้องยอมงั้นหาที่อยู่เขามาให้ฉันละกันพอได้มาแล้วก็แต่งตัวซะดูดีไปที่บ้านของเขาแบรี่เปิดประตูออกมาก็ถึงกับว้าวทันทีแม่เลยตะโกนมาถามว่าคุยกับใครทำให้นีน่าได้รู้ว่าแบรี่เป็นลูกที่กตัญญูมากๆดูแลแม่ที่กำลังป่วยติดเตียงเป็นอย่างดีแต่ในวันนี้เธอขอชวนเขาไปออกเดทแบรี่ก็เลยเอะใจเพราะมันน่าสงสัยเลยคิดว่าเธอคงหวังผลประโยชน์จึงปฏิเสธไปวันต่อมาบริดเจตจึงมาต่อว่าเขาในห้องน้ำที่ปล่อยผู้หญิงดีๆหลุดลอยไปเธอเลยคิดว่าเขาเป็นเกย์ปฏิเสธการมีเซ็กกับผู้หญิงจากนั้นก็โน้มน้าวตามประสบการณ์ของเธอที่ใครฟังแล้วก็ต้องหลงกลจนสุดท้ายเขาก็โดนป้ายยาอีกคนจนได้เธอเลยมาบอกสองสาวว่าเขายอมเอาด้วยแล้วแต่ไม่ได้ต้องการฟาดฟันกับนีน่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเขาคิดว่าเธอมีค่ามากกว่านั้นทำเอานีน่าเผลอรักเขาเข้าแล้วจริงๆในคืนนั้นทุกคนก็ประชุมครั้งใหญ่ที่บ้านของป้าบริเจตแบรี่รู้เรื่องวงในมาว่าจะมีการสุ่มตรวจในวันพฤหัสที่จะถึงเพราะงั้นก็เลยต้องลงมือในวันศุกร์หลังจากที่ประชุมเสร็จนีน่าก็ตามแบรี่มาที่ตู้เสื้อผ้าทั้งสองคุยกันในเชิงชู้สาวจนลงเอยที่การจูบกันและพร้อมที่จะฟาดฟันในตู้เสื้อผ้าแต่ว่าป้าบริเจตก็ดันมาเปิดเห็นซะก่อนแต่เธอก็ไม่ขอก่อกวนเธอปล่อยทั้งสองตามสบายในคืนหนึ่งพวกเขาก็มาปรึกษากันที่ร้านอาหารดอนแนะนำให้นีน่าแซงทำเป็นว่ามีแฟนอยู่เมืองนอกผู้ร่ำรวยส่งเงินมาให้จ่ายค่าเรียนลูกๆในโรงเรียนสุดหรูจะได้ไม่น่าสงสัยและแนะนำให้บ๊อบนั้นแซงทำเป็นนักเทรดหุ้นจะได้ดูดีมีฐานะส่วนแบรี่ก็ให้อ้างว่าแม่นั้นได้รับเงินประกันก้อนโตแค่นี้ก็พากันใช้ชีวิตได้ไม่เป็นที่น่าสงสัยแล้วและพอเวลาล่วงผ่านไปพวกเขาก็ดำเนินการปล้นไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องระแวงเพราะผู้ที่ตรวจดูกล้องวงจรนั้นก็คือแบรี่ในเมื่อใช้เงินได้ตามสบายแล้วบ๊อบกับแจ็คกี้ก็ซื้อรถฮาร์เลย์ราคาแพงมาครอบครองแถมยังมีกีตาร์ราคาหลักแสนและรถหรูอีกคันแล้วมันจะตามมาอีกเรื่อยๆนีน่านั้นก็ซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อให้ลูกๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นบริเจตกับดอนนั้นก็ไม่น้อยหน้าซื้อนู่นนี่นั่นเข้าบ้านไม่แพ้กันคือต้องบอกว่าเงินที่ได้มามันมากเกินไปมากจนต้องหาที่ซ่อนใหม่ๆอยู่เสมอ และพอเวลาผ่านไปสามปีป้าบริเจตก็จัดปาร์ตี้ที่บ้านเธอชวนเพื่อนบ้านเศรษฐีมากมายมาฉลองกันนีน่าและแจ็คกี้นั้นก็มาร่วมด้วยดอนมีข่าวดีมากเพื่อนบ้านเศรษฐีเพิ่งเสนอให้เขาเป็นรองประธานผู้อาวุโสและที่ปรึกษาเขาก็เลยขอร้องให้ภรรยาเลิกปล้นแต่ดูเหมือนว่าเธอก็จะยังไม่ยอมอยู่ดีซึ่งไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องตกใจชายคนหนึ่งที่มาร่วมงานด้วยเพราะเขาไม่คุ้นหน้าเลยสักนิดจากนั้นชายคนนั้นก็จากไปอย่างน่าสงสัยจนในที่สุดก็รู้ว่าเขาเป็นผู้ตรวจสอบธนาคารกลางเมื่อบริดเจตรู้ก็ทำตัวไม่ถูกมีพิรุธในทันทีเก็บขยะไปมาก็ขาอ่อนล้มลงซะอย่างนั้นพวกเราอดีตหน่วยสืบราชการลับก็ชักปืนกันยกใหญ่แต่พอรู้ว่าไม่มีอะไรมากมายก็แยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองผู้จัดการได้พยายามอธิบายให้ผู้ตรวจสอบมั่นใจว่าที่นี่การรักษาความปลอดภัยคือที่สุดแล้วไม่เคยมีการขโมยธนบัตรแม้แต่ใบเดียวและจะไม่มีวันแม้ว่าผู้ตรวจสอบจะบอกว่าได้ตรวจดูการใช้ชีวิตสุดหรูของแม่บ้านกับคนเขียนเงินแล้วก็ผู้ทำลายมาหลายเดือนแล้วก็ตามผู้จัดการก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีผู้ตรวจสอบก็เลยคิดว่าระบบการรักษาความปลอดภัยมันเน่าเฟะมาตั้งแต่ต้นมันต้องมีใครสักคนที่อยู่เบื้องหลังใหญ่กว่านั้นผู้จัดการเลยของขึ้นทันทีพร้อมมากล่าวหากันแบบลอยๆแบบนี้หลักฐานก็ไม่มีสองคนก็เลยถกเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตายจนถึงขั้นผู้จัดการไล่ผู้ตรวจสอบออกไปอย่างไม่ไว้หน้า ผู้ตรวจสอบก็เลยทิ้งท้ายหวังว่าคุณจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสมรู้ร่วมคิดด้วยมิเช่นนั้นโทษมันจะหนักน่าดูจากนั้นผู้ตรวจสอบก็มาที่หมู่บ้านของป้าบริเจตเพื่อคุยกับเพื่อนบ้านเรื่องวิธีการหาเงินของพวกเขาดอนที่เห็นเช่นนั้นก็รีบโทรรายงานภรรยาเขาร้อนรนเป็นอย่างมากจนถึงขั้นยอมแพ้จะต้องหาทนายความเพื่อช่วยให้โทษหนักได้กลายเป็นเบาแน่นอนว่าเมียเก่งกว่าผัวมาโดยตลอดเธอเลยห้ามไม่ให้ทำจึงโกหกว่าทำแล้วนีน่าจะโดนพรากลูกแล้วเธอก็จะฆ่าฉัน และพอพวกเขามาปรึกษาหารือกันบริเจตก็แนะนำห้ามทำตัวรวยห้ามฟุ่มเฟือยในช่วงที่โดนจับตาบ๊อบเลยอยากรู้ว่าการลงทุนมันจะน่าสงสัยไหมสองผัวเมียก็เอะใจลงทุนอะไรบ๊อบก็บอกว่าก็นักเทรดไงพวกคุณบอกให้ผมเป็นนักเทรดหุ้นพวกเขาก็เลยแทบจะเป็นประสาทไม่ได้บอกให้เป็นแค่แกล้งให้เป็นเท่านั้นต้องบอกเลยว่างานเข้าจริงๆเนื่องจากบ๊อบสร้างพอร์ตกองทุนขึ้นมาเรียบร้อยกำลังทำกำไร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วด้วยยิ่งไปกว่านั้นลงทุนแต่ละทีไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญแต่ละคนก็เลยร้อนรนยกใหญ่เพราะธุรกรรมอะไรก็ตามที่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญจะถูกรายงานไปที่กรมสรรพากรอัตโนมัติพวกเขาก็เลยคิดจะทำลายเงินทั้งหมดทิ้งไปเพื่อไม่ให้เหลือหลักฐานก็แน่นอนป้าบริดเจตคนเดียวยังยืนกรานว่าจะไม่ทำเด็ดขาดกว่าจะได้มันมาจึงแนะนำให้ทุกคนหนีไปพร้อมกับเอามันไปด้วยแบรี่นั้นก็รักนีน่ามากเลยอยากให้เธอมอบตัวเป็นคนแรกเขารู้วิธีการทำงานของตำรวจดีหากใครสารภาพชักใยถึงต้นตอได้จะถูกลดโทษยิ่งเป็นผู้กระทำผิดครั้งแรกและเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเธอเต็มที่ก็แค่คุมประพฤติแต่ถ้าว่าเธอก็ไม่ทำเธอไม่เห็นแก่ตัวในคืนนั้นดอนก็ยืดอกกล้าปะทะกับเมียเขาไม่ยอมหนีไปโดยเด็ดขาดจะขอทำลายเงินทิ้งไปเธอที่เห็นเขามุ่งมั่นขนาดนี้ก็เลยต้องยอมปล่อยเขาก็เลยเอามาทำลายทิ้งลงชักโครกส่วนคู่บ๊อบกับแจ็คกี้ก็ถูกตำรวจสะกดรอยไประยะระยะพวกเขาก็เลยรู้ตัวจึงได้ทำระเบิดทิ้งไว้ในบ้านเพื่อทำลายหลักฐานต่อไปขณะเดียวกันนีน่าก็มาแอบเผาเงินทิ้งด้วยเช่นกันซึ่งหลังจากที่คู่รักหนุ่มสาวทำระเบิดเสร็จก็ได้ระเบิดบ้านทำลายหลักฐานทิ้งไปแต่ทว่าหอก็ดันตามมาจับพวกเขาไว้ได้อยู่ดีด้านแบรี่ก็กำลังจะนำเงินไปทิ้งที่ทางอื่นแต่เขาก็ถูกตำรวจเข้าจับกุมพอดีพอดีนีน่านั้นก็โดนจับกุมด้วยเช่นกันส่วนคุณตาดอนนั้นเมื่อรู้ว่าตำรวจเข้ามาในบ้านก็ตะโกนว่าอยู่ที่นี่มาจับได้เลยแล้วเขาก็ถามหาภรรยาโดยที่ไม่รู้เลยว่าเมียทิ้งไปซะแล้วเธอหอบเงินหนีไปคนเดียวไม่ยอมมอบตัวด้วยเด็ดขาดเธอจึงมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ซึ่งรับแต่บัตรเครดิตไม่รับเงินสดเธอก็เลยหยิบมาก้อนหนึ่งให้พนักงานคนนี้ซึ่งแน่นอนมันยากที่จะปฏิเสธส่วนห้าคนที่ถูกจับก็ได้เป็นผู้ร้ายอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมถูกสอบปากคำต่อไปในขณะที่ป้าบริเจตกำลังชิลกับมื้ออาหารของโรงแรมผู้ตรวจสอบก็ดันตามหาตัวเธอเจอเขาอยากรู้ว่าเธอปล้นเอาไปเท่าไหร่ก็แน่นอนเธอไม่ยอมสารภาพง่ายๆหากอยากจับได้ก็หาหลักฐานมาแล้วกันจากนั้นเธอก็มาที่บ้านเพื่อนบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นทนายสองผัวเมียนี้ตอนแรกก็จะไม่ให้ความช่วยเหลือกลัวซวยไปด้วยแต่พอเห็นเธอเทเงินลงมามากมายฝ่ายชายก็ยากที่จะปฏิเสธซึ่งเขาก็เป็นทนายด้านภาษีอีกซะด้วยเขาจึงมาแสดงตัวว่าเป็นทนายของเธอและก็อีกห้าคนทำให้ดอนได้เห็นว่าภรรยาเขาไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยและพอถึงเวลาว่าความอย่างไม่เป็นทางการยังไม่ได้ขึ้นศาลทนายก็บอกว่าลูกความเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพวกตำรวจและสรรพากรก็ถามว่า แล้วเรื่องรถเรื่องเงินไหนจะเรื่องบ้านอีกล่ะทนายเลยบอกให้ไปหาหลักฐานมาพิสูจน์เอาเองพวกตำรวจก็เลยถามผู้จัดการว่าคนเหล่านี้ปล้นธนาคารมาตั้งสามปีไม่เคยถูกจับได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยหรือผู้จัดการก็กลัวเสียชื่อเสียงจึงตอบประมาณว่าไม่มีเรื่องพรรค์นั้นแน่นอนธนาคารที่เขาบริหารมีความปลอดภัยสูงสุดคุณป้าบริดเจตตัวแสบก็ทั้งฟังทั้งเยาะเย้ยไปด้วยจนในที่สุดพวกเขาก็รอดพ้นจากคดีนี้แต่ก็ต้องตามจ่ายภาษีที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและพวกเขาก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆไม่ได้เจอกันอีกเนิ่นนานกระทั่งแปดเดือนต่อมาพวกเธอก็นัดคุยกันที่ร้านอาหารร้านเดิมที่สนิทกับเจ้าของเอามากๆสามสาวนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกันอีกครั้งจึงถามทุกสุขดิบกันสุดท้ายแล้วบริดเจตก็มีเซอร์ไพรส์เธอพาทั้งสองลงมาที่ห้องเก็บของจึงได้เห็นว่าเงินที่เธอนำไปซ่อนในวันนั้นตอนนี้อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดพวกเธอทั้งสามก็เลยจะแบ่งเท่าๆกันแล้วหนังก็จบลงไป และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนถ้าผิดพลาดประการไหนผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้คิดว่าดูแล้วไม่เสียเวลาดูแล้วมีความสุขผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JT Movie ท้ายที่สุดนี้สวัสดีครับ